กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่างปุย PK small fast ครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำวิธีการทำไกด์หรือจิ๊ก ตัดเหล็กนะครับตัดชิ้นงานต่างๆนะครับ ก็ ในงานบางงานนะครับก็อาจจะมีการตัดชิ้นงานที่ชิ้น ยาวชิ้นสั้นที่ต่างขนาดความยาวกันนะครับ แล้วก็อาจจะมีการตัดที่เยอะนะครับเป็น10ตัว20ตัวขึ้นไปเนี่ยครับ แล้วก็ถ้าเราใช้ตลับเมตรนะครับวัด ตลับเมตรอย่างนี้นะครับวัด ถ้า20ตัวก็วัด20ครั้งนะครับโดยทั่วๆไปที่เราใช้งานกันอยู่แต่วันนี้นะครับผมก็จะมี ตัว จิ๊กนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นแท่งจิก ที่ ส่วนมากช่างทั่วไปเขาก็ทำกันนะครับ ก็มีทำครับถ้าในกรณีที่ต้องตัดเหล็กเยอะๆนะครับเป็น10ตัว20ตัวขึ้นไปเนี่ยครับ มันจะเทียววัดเทียวอะไรก็บ่อยมันก็เสียเวลานะครับช้านะครับวันนี้ผมก็เลย มีวิธี การทำไกด์ที่ ง่ายนะครับและสะดวกนะครับ แล้วก็ ทุกคนสามารถทำเองได้นะครับ ขอแค่มีตู้เชื่อมนะครับ ก็เพราะว่าเราต้องเชื่อมเหล็กอะไรเงี้ยครับแล้วก็อุปกรณ์มีก็ไม่มากครับมีแค่ลูกปืน กับบูทลูกปืน อย่างเงี้ยครับ เงี้ย ครับ ลูกปืนนะครับแล้วก็พร้อม เบ้าลูกปืนนะครับ มันก็ ความโตก็น่าจะประมาณอยู่ประมาณที่2นิ้วนะครับ2นิ้วนิดๆนะครับ2นิ้วถึง2นิ้วครึ่งนะครับที่จะเอามาใช้งานในครั้งนี้นะครับอันนี้ผม ใช้เบ้าลูกปืนของ รถเกี่ยวนะครับหาซื้อตามร้านรถเกี่ยวได้เลยนะครับเขาก็จะมีบูทสำเร็จมานะครับแต่เนี้ย ครับแล้วก็มีลูกปืนแบบนี้ขายด้วยนะครับ ผมใช้ลูกปืน6203นะครับ เป็นลูกปืนล้างนะครับที่ร้านรถเกี่ยวมีขายตัวละ10บาท20บาทนะครับแล้วแต่ร้าน แล้วก็ไปซื้อมาสัก2ตัว3ตัวนะครับแล้วก็พร้อมบูท พร้อมเบ้าลูกปืนนะครับแต่เบ้าลูกปืนตัวนี้มันเป็นตัวเบ้าขนาดสั้น ครับมันกว้างสักประมาณสักนิ้วกว่าๆนะครับ แต่นี้ผมเอามาต่อกันจริงๆเนี่ยเป็น2ชิ้นนะครับผมเอามาต่อกัน หรือถ้า ไม่ต้องการใช้บูทนะครับก็ใช้ลูกปืนก็ได้ครับ ลูกปืน อย่างเงี้ย6203นะครับ เอามาสัก 4-5 ตัวนะครับเอามาเรียงๆกันนะครับก็ได้ละไม่ต้องเชื่อมก็ได้นะครับ แล้ว แต่เราต้องเอามาใช้กับเพลา เพลาแบบนี้ นะครับ เป็นเพลาขาวธรรมดาเนี่ยนะครับ ครับอีตัวเนี้ยเป็นเพลาขนาด10 16หรือ17มิลเนี่ยแหละครับเป็นเพลามิลนะครับมันจะใส่กับไอตัว เนี่ย รูของลูกปืนเนี่ยได้พอดีเป๊ะเลยผมจำไม่ได้นะว่ามัน16หรือ17มิล นะครับก็ลองถ้าจะทำก็ลองซื้อลูกปืนนี้ไปก่อนแล้วก็ไปเทียบกับร้านขายเพลานะครับขายเพลาเหล็กพวกเนี้ยร้านเหล็กทั่วไปครับ ก็ลองมาสวมดูเอาไปให้มันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับเนี่ยครับมันจะเสียบเข้าง่ายแบบนี้เลย นี่ครับ เสียบเข้าออกง่ายอย่างเงี้ยถอดเข้าถอดออก ง่ายนะครับ ที่ผมทำแบบนี้ที่เอาบูทมาต่อกันเนี่ย เพราะว่ามันง่าย ต่อการทำสำหรับผมนะ ผมก็แค่เอาลูกปืนมา2ตัวนะครับใส่หัวท้ายเสร็จปุ๊บ แล้วก็ ไอ้บูทเนี่ยมันก็กิ้ง แล้วก็ เสียบใส่เงี้ยนะครับมันก็กิ้ง ไปกิ้งมาอย่างนี้ได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวถ้าสะดวกนี่อีกก็ไปใช้ ลูกกิ้งตึงสายพานนะครับมันก็มีขายนะครับเอามาแปลงใส่เอาแล้วก็มาทำ เจาะ รูใส่เหล็กใส่ เหล็กไกอย่างเงี้ย นะครับ เจาะยึดเข้าไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางเฉยๆนะครับ ก็ทำไงก็ได้ครับไอ้ตัวนี้ให้มันกิ้งได้หลักการคือให้มันกิ้งนะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยที่ผมเคยเห็นช่างนะช่างรุ่นพี่หรือช่างก่อสร้างต่างๆนะครับที่เขาทำพวก ต้องตัดเหล็กเยอะๆเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะกิ้งไม่ได้เขาจะใช้เป็นเหล็กฉาก ครับเป็นเหล็กฉากหรือเป็นเหล็กแบนนะครับทำเป็นตัว L ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ครับแล้วก็เอามาใส่กับไอ้ตัว เครื่องตัดไฟเบอร์เราเนี่ยนะครับเขาก็จะเอามาใส่แบบนี้เลย ทำเสร็จแล้วก็มาใส่อย่างนี้แล้วก็ขันหนีบไว้ ทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ก็ขันล็อก นะครับแล้วเขาก็ เอาชิ้นงานมาตัด ครับจะประมาณนี้แต่ตัวนี้มันจะกิ้งไม่ได้ พอกิ้งไม่ได้เสร็จปุ๊บก็เนี่ยมันมีการ เหล็กบางอย่างเนี่ยมันขัดกันนะเราตัดขาดอ่ะมันจะ บิดแล้วมันหนีบ ตัวใบตัดเนี่ย ขัดกับใบตัดเนี่ยบางทีนะใบขัดมันแตกเลยนะ ใบตัดเนี่ยแตกเลยอันตรายครับแต่พอเรามาทำให้ตัวเนี้ยมันกิ้งได้ อย่างเงี้ยให้มันกิ้งได้เนี่ย มันก็จะ ไม่ขัดกับใบแล้วก็ใบก็จะไม่แตกนะ ไม่ขัด นะครับคือไม่หนีบใบเนี่ยครับ ก็ไม่แตก เพราะว่าลักษณะของการทำงานของมันอะ มันจะอยู่ แบบนี้ อยู่ในตำแหน่งนี้นะ ให้มัน เอี้ยวไปทางด้าน ด้านที่คมตัดจะไปเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะอยู่แบบเนี้ยชนแบบเนี้ยนะมันไม่ได้อยู่ชนแบบกึ่งกลางนี่นะ หรือว่า อย่างเงี้ย มันไม่ได้อยู่ประมาณนี้นะจะอยู่ประมาณนี้ ครับพอตัดขาดปุ๊บเนี่ยมันก็จะกิ้งผลัดออกไปอย่างงี้ แต่ถ้าเราเอามาตั้งอยู่อย่างเงี้ย พอเราตัดพอมันจะกิ้งเงี้ย มันดันนะมันดันถอย หนีบใบไปนิดนึงนะมันจะทำให้ หนีบใบแล้วใบมันขัดพอขัดมันจะแตกอันตรายนะครับอย่าไปแตกใส่เราเวลาใช้งานนะครับให้มันชนแบบนี้ ให้มันอยู่ลักษณะนี้นะครับ พอตัดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเลื่อนแบบหนีไปมันก็จะหลุดหายมันก็จะ ทำงานได้สมบูรณ์ปกติไม่ขัดกับใบนะครับโอเคก็คร่าวๆจะประมาณนี้ส่วนวิธีการทำก็แล้วแต่นะครับก็จะทำยังไงแบบไหน นะครับเราอาจจะใช้เหล็กตัวเนี้ย เหล็กไกด์เนี่ยอาจจะเป็น6หุน เสร็จปุ๊บเราก็มา ให้ทำไอตัวสไลด์ตัวเนี้ย อาจจะเป็นท่อแป๊บเหลี่ยมเลยเนี่ยสัก1 นิ้วก็ได้แต่นี่ผม ใช้เหล็กฉากนิ้วคูณนิ้วมาเชื่อมติดกัน นะครับ มันก็จะใส่ได้นี้ได้พอดี แต่นี้รูนี้ได้พอดีนะครับ อย่างนี้ ครับแล้วก็ ไอ้ส่วน ไกด์ไอ้ตัวเนี้ย ตัวท่อรางเลื่อนเนี่ย เวลาเราใส่เพจ เพจเนี่ยเราต้องเจาะรูให้สล็อตกันนะให้มัน เลื่อนได้เพราะว่าเหล็กแต่ละที่เราตัดเนี่ยเหล็กแต่ละขนาดเนี่ยหน้ากว้างไม่เท่ากันเราก็ต้องขยับไอ้ตรงเนี้ยช่วยด้วยนะครับ ขยับเพื่อให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ เหมาะสมในการใช้งานของใช้ตัวลูกปืนนี้ นะครับโอเคมันก็ นะครับง่ายๆหลักการง่ายๆครับเชื่อมให้ได้ฉากนะครับ วิธีการใช้งานก็ จะลองสาธิตให้ดูนะครับ พอเราเลื่อนได้ตามตำแหน่งที่เราต้องการเราก็ใช้น็อตเนี่ยขันจิกไว้มันก็จะไม่เลื่อนนะครับ โอเค แล้วก็ นี่ใส่ อย่างนี้ นะครับ ก่อนใช้งานก็เทสด้วยนะครับว่ามันหมุนดีไหมลื่นไหมนะครับขัดก็ ถ้ามันติดขัดเนี่ยก็เอาลูกปืน มาล้างนะครับหรือเปลี่ยนลูกปืนนะครับ แต่ส่วนมากแล้วลูกปืนแบบนี้มันงานไม่หนัก ไม่พังหรอกครับพังยาก กว่าจะพังก็ น่าจะหมื่นปีนะครับ <laughs> คราวนี้ ตอนใช้งาน เราต้องการตัด แล้วก็ วัดตัวชิ้นงานแล้วก่อนว่าต้องการเท่าไหร่ต้องการ40 เซนแล้วก็ขีดนี้ไว้ตึ๊บ แบบนี้นะครับ นี่ผมต้องการตัดที่40 เซนนะครับ เห็นนะครับ แล้วก็เริ่มจากใบนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันยังไม่ชน นี่เราก็ นะครับ ตามตำแหน่งนะครับ แล้วก็ขันล็อก เสร็จปุ๊บไอ้ตัวนี้ยังไม่ชนเราก็เลื่อนมาให้มันชน อย่างนี้ นะครับ การใช้งานนะครับให้มันอยู่ในลักษณะ ให้มันเอียงมาด้านซ้ายนะครับจากในกล้องครับให้มันเอียงด้านซ้ายไปนิดๆนะครับอย่าให้จุดกึ่งกลางไอ้ตัวเนี้ยสันเนี้ยอย่าให้มันอยู่กึ่งกลางแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะ มีผล ในการขัดนะครับมันจะ ผมลองแล้วมันจะขัดกับใบ ขัดนิดๆครับแต่ถ้าเอียงๆแบบเนี้ยให้มันเบี่ยงๆนิดหน่อยอย่างเงี้ย มันจะไม่ขัดมันจะตัดได้ลื่นเลยนะครับ แล้วก็ดึงมาให้มันชน เสร็จปุ๊บ แล้วก็ ขันน็อตนี่ล็อกนะครับให้ชนนี้เลยครับเนี่ย ปุ๊บล็อกนะครับ นี่ผมทำไว้2ตุ่ม นะครับล็อตหัวล็อตท้ายนะครับ อย่างเงี้ย ชนนะครับก็จะ นิดๆนะครับ โอเค เราก็เริ่มกันเลยนะครับ เราก็เลื่อนมาให้ชนลูกปืนแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยให้มันเอียงแบบนี้ไว้นะครับอย่าให้อยู่จุดกึ่งกลางมันจะขัดกับใบ นะครับ ก็มาขันล็อก นี่นะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะ ไม่ขัดนะครับมันจะตัดง่ายมาก เลื่อนให้ชนแล้วก็ล็อกนะครับให้ชนแบบนี้แล้วก็ล็อกไว้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราลองมาตัดมาวัดดูนะครับว่ามัน40 เซนไหมนะครับ เนี่ยครับ เป๊ะนะครับ เดี๋ยวดูชิ้นนึง เป๊ะนะครับ 40 เซน ก็ผมช่างปุย PK small fast ก็ขอจบการแนะนำแล้วก็สาธิตในการทำไกด์หรือจิกตัด เหล็กตัดชิ้นงานไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากช่อง PK small fast นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ